กินให้เสร็จเสร็จเร็วๆ
คอนะครับ ช่วงแผงคอนะครับ คอนะครับ ช่วงแผงคอนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราไปวางที่ขอนไม้นะครับเราวางไว้ที่ขอนไม้เราไม่ต้องยื่น
เอาพวกเรามาพวกเรามาเอา
ช้าๆ
Kenapa tak boleh bagi?
ช่วงหัวติดแผงคอครับ
ผีไทยหรือผีฝรั่ง
ขยับตาคอนะครับข้ามไม่ได้นะครับอยู่บนถนนข้ามได้
ผมจะเอาแม่นาคมา
นะครับร่วมกันรณรงค์นะ ข้ามถนนทางม้าลาย
อาหารมาลายอาหารมาลายให้เลยลูกให้เลยให้เลย ให้เลย
การแสดงแล้วก็มีทางเข้านะครับ เป็นส่วนแสดงนะครับเป็นโชว์พิเศษนะครับกับการแสดงวิถี
ไม่กลัวแล้วไม่กลัว
นกไวไลท์โชว์นะฮะหลังนะฮะนกแก้วหมอนคอนะฮะนกกระทุง นาคนะครับโอ้ยักษ์เขียวและสัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ตาไม้อ่อนๆนะครับก็แคะด้วย นานาชนิดเลย เดี๋ยวชุดต่อไปนะทีมนะครับสื่อมวลชนนะจะไป ทำข่าวบริเวณ ทีมใครสนใจก็เดี๋ยว ตามพวกเราไปได้นะครับ ใครเล่นกับผีห้ามร้องนะ เล่นได้ สวัสดีท่องเที่ยวนะครับ สวัสดีท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นำทีมนะครับ โดยท่านพิเชษฐ์ ทัพนวัฒน์
มานี่มานี่มา
ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาและก็ทีมงานเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนเลยวันนี้ครับทักษะต่างๆนะครับของลีเมอร์หางแหวนนะครับ
Feeding feeding feeding
เป็นนะครับส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ นะครับการ ให้อาหารเดินดูได้นะครับ โดยเฉพาะด้านหลังก็จะเป็นชิมแปนซีนะฮะจอมซ่าชื่อดังนะครับประจำสวนสัตว์สงขลานะครับที่ใครมาแล้วต้องไปดู ความน่ารักของ เชิญท่องเที่ยวนะครับ มาแล้วเนาะ
คือหลอนมาไม่รู้หลอดมาไม่รู้โลย มีน้องกินตาเลย พี่น้องพี่น้อง มันกินได้เหรอ มันกินนอน วางเลยนี่วางที่เก้าอี้ โอ้ยมันดึงไปแล้ว
ก็พอลงภาพข่าวปุ๊บได้เรียบร้อย
ค่ะ
เปิดเอง
ข้างหน้ามาเนี่ยบี
เปิดฟ้ามาเปิดฟ้า
พี่หันหน้าไป
ไม่ได้ เองครับ
ไม่ต้องหยิบเลยเว้ย
มันหยิบไม่ได้
บีอย่าล้างมันนะ
ข้างบนไม่มีอะไร
ยิ้มมาทางนี้มองกล้องไป ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ไม่กล้า ไปที่โปต่อใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
Adik Pak hidup dah, Pak lah.
ห้ามคิดดีใจนะ ห้ามคิดดีใจนะ จ้า กูหันมา มันกัดเลย
อยู่หน้าคอกแมวน้ำ ที่ก็ไปที่พี่
ต่อยเองไหมแต่งเองไหม แต่งเองไหม
แป๊บนึง โยนในปากเลยใช่ไหม
เออครับครับ ยัง
เดี๋ยว
เอาผีโยนบ้างผี
ทางนี้ครับทางนี้
ทางนี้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 
นี่เอาโยนทางนี้
ถือไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งโยนนะอย่าเพิ่งโยนนะ
กว้างอีก
อย่าเพิ่งโยนนะ
กว้างอีกค้างเลย
วันนักเลยนะ
ลงไม้ลงไม้
ลงค่ะ
เอาไว้เอา
ไม่ต้องขึ้นมาถ้าเป็นวิดีโอ
5 4 3 2 1
ทำไมไม่โยนของ
ครับ สำหรับช่วงนี้นะครับเทศกาลปลายเดือนตุลาคม นี้ทางสวนสัตว์นะครับ ก็เพื่อไม่ให้ ตกเทรนด์พิเศษนะครับสำหรับ ประเทศไทย แล้วก็สวนสัตว์ทั่วประเทศทางสวนสัตว์สงขลาก็จะได้จัดเทศกาลฮาโลวีนระหว่างวันที่ 28 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2566 ขึ้นสำหรับบริการนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปที่มาเที่ยวชมในสวนสัตว์สงขลาจะได้ให้อาหารไปพร้อม ๆ กับ ผีน่ารักของสวนสัตว์นะครับ ซึ่งทางสวนสัตว์ได้จัดกิจกรรม พิเศษเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ เกี่ยวกับการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ไม่ว่าจะเป็นม้าลาย ลีเมอร์นะครับ และก็สัตว์ ที่น่ารักทุกชนิดในสวนสัตว์นะครับ พวกเราจะได้พบกับความน่ารักของสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ แล้วก็พบกับพวกผีน่ารักที่สวนสัตว์เตรียมไว้ให้รับนักท่องเที่ยวในเทศกาลวันฮาโลวีนนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นส่วนลดต่างๆ ของสวนสัตว์ ซึ่งรังสรรค์มอบให้กับนักท่องเที่ยว ได้แก่พิเศษของ บัตร AIS นะครับสามารถลดถึง 50%สำหรับบัตรค่าเข้าชมสวนสัตว์ รวมถึงบัตร One Card นะครับลดให้อีก 20%นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมสวนสัตว์ในช่วงดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้ขาดไม่ได้ทางสวนสัตว์ได้จัดบัตรพิเศษนะครับสมนาคุณให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านทั่วประเทศนะครับ สามารถเที่ยวสวนสัตว์ได้ทั่วประเทศในราคาบัตร 199 บาทนะครับ เที่ยวได้ทั้งหมด 6 สวนสัตว์นะครับ ทั่วประเทศ ระยะเวลา 2 ปีนะครับ สิ้นสุดวันที่ 30 กันยา 2568 นะครับ คุ้มค่ามากนะครับสำหรับการเที่ยวชมสวนสัตว์ในช่วงนี้ครับ ขอบพระคุณครับ